สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KKJD ครัวคริตจานด่วนกับชาคริต แย้มนามแล้วก็สุดหล่อผมเร แมคโดแนลด์
ครับผมพี่เลครับเห็นบอกวันนี้ไปได้ของดีๆมาอีกแล้ว
ใช่พอดีผมแบบติดสอยห้อยตามไปฮะแม่เขาไปแบบว่าร้านขายสินค้าในโครงการหลวงไงใช่ไหมโอ้โหมีแบบอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะคือหน้ามาเป็นวัตถุดิบอย่างยิ่งครับพี่ผมเลยได้นี่มาครับพี่คิดครับกระเจี๊ยบอบแห้ง
ครับ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกเลยว่าอย่างกระเจี๊ยบแดงอบแห้งเนี่ยเป็นเขาต้องบอกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์แปรรูปกระเจี๊ยบสดเนี่ยก็เอาไปทำน้ำไปทำอะไรได้อันนี้ก็ไปทำอบแห้งนะครับผมก็กินเป็นแบบว่าของทานเล่น
ใช่ ครับ
ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายวิตามินซีสูงแน่นอนอยู่แล้วสารต่อต้านอนุมูลอิสระนี่ก็ถึงประมาณ 96% เลยทีเดียวผมจะทำอกไก่ สอดไส้ เนยกระเจี๊ยบ
ครับ
วันนี้ครับเราก็มีอกไก่คุณภาพดีนะครับที่คัดเลือกจากไก่สายพันธุ์ดีนะครับแต่ก็ถูกเลี้ยงดูนะครับในฟาร์มนะฮะหรือผู้ผลิตนะฮะที่ได้มาตรฐานนะครับซึ่งแน่นอนเลยนะครับ1ต้องเป็นฟาร์มปิด
ครับ
ปลอดจากเชื้อโรคสะอาดไม่มีสารเร่งโตนะฮะแล้วก็ไม่มีสารเนื้อแดง
ถูกต้อง ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าเนื้อไก่ของคุณเนี่ยสดอร่อยและเนื้อแน่นอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเอาอกไก่มานะฮะแล้วก็เราจะไม่เอาหนัง คราวนี้ต้องใช้ตัวช่วยหน่อย เพื่อขยาย
อืม
แล้วทำให้เนื้อข้างในเขาแตกลง และก็ใส่ลงไปแบบนี้พี่เล็กก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเนย
อืม อันนี้อร่อยชัวร์
เพื่อมาตัดความเลี่ยนของ เนยหรือว่ากลิ่นความเปรี้ยวความหวานของกระเจี๊ยบเนี่ยผมจะใช้นี่เลยผงลูกจันทร์จากผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล
รู้จัก เหมือนไอติมเลยพี่คิดสักคำไหม
ใช่มันต้องอย่างนี้ครับ
เนี่ย buttermilk อะไรของคุณเนี่ย
นี่ครับมา
ยัดเข้าไป
ม้วนไปฟ้าบ
แล้วก็เอาไปกลัด
ไปกลัดด้วยถูกต้อง ด้วยไม้จิ้มแขว
ไม้จิ้มฟัน
อย่างนี้นะฮะปั๊บกัดให้ทั่ว ตอกไข่ใส่ถ้วยให้หน่อยครับ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะฮะซึ่งอย่างนี้ซึ่งตอนนี้ขอเกลือหน่อยครับพี่เลครับ
เกลือ
ครับผม
นี่ครับ
สวยงาม
ลงตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ เอาแป้งนะครับอย่างผสมนี่นะฮะคลุกๆนะครับ ชุบไข่นะครับแบบนี้ ฟับ
ชึบ
ฟับ
แฟบเอาให้ทั่ว
ต่อด้วยขนมปัง นะฮะโปะเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวผมบอกพี่เลเอาไปทอด
ก็ถอด
ค่อยๆหย่อนลงไป เบาๆแบบนี้ สวยงาม
ขึ้นได้แล้ว
ครับ
Beautiful
เดี๋ยววางไว้สักพักนะฮะแล้วค่อยเอา
ไม้กวาดออก
ใช่เพราะเดี๋ยวตอนนี้จะร้อนเกินไป
โปะมาอย่างนี้เหรอ
Yes หมดชั้นเดียวหมดเฉพาะท็อปของเขา
เข้าเตาอบประมาณกี่นาทีครับ
ก็แค่เอาจนชีส
ก็สังเกตด้วยตา
ละลายใช่
ครับผม
สวยพอไหม
โหงาม ลองนะท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ขอผมนะเมื่อกี้พี่จะหั่นขอผ่าครึ่งเลยได้ไหม
ได้ครับ ได้
มันจะอูสไหม
หวังว่าจะมีจูสไหลออกมา
หวังว่า ท่านผู้ชมครับพร้อมไหมครับ
ป้าบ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 เหลือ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 
เหลือไว้เหลือ ท่านผู้ชมรอลุ้นนะครับ โอ้
โอ้ยเป๊ะมาก
ย อยู่ไหนอะไหนมันจะอูสไหมอู
โอ้โห้
โอ ย
มา
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมครับยัง
เฮ้ย
ลองชิมกันก่อน
ชิมสิครับพี่ สวยงาม
สีขาวนวลเท่ากันหมดเลย ขออนุญาต ฉ่ำไหมพี่ สุดยอดไหมหรือเป็นแห้ง
ลอง
ฉ่ำ
หอมไหม ท่านผู้ชมครับก็ไม่รู้จะให้ดูพี่เลกินทำไมนะชิมกันไปแล้วดังนั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้ากับวัตถุดิบดีๆจากพี่เลวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไหมครับ บ๊ายบาย
คราวนี้เราก็เอา
เมนูนี้ต้องเป็นเมนูที่ดีมากๆกันแน่
ใช่แล้ว
ผมว่า ผมอยากจะเชียร์คุณต่อไปพี่คิดผมว่าคุณทำได้
ครับ ครับ
1-1แล้ว สุดยอด
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ